วันนี้เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ
สวัสดีครับผมพี่ๆครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับวันนี้กินส้มตำกุ้งสดแล้วก็มี ยำหอยโข่งนะบางผู้ยำหอยโข่ง
หอยอะไรไม่รู้
แล้วก็มีต้มไก่บ้าน
อร่อย
แบบ
แกงร้อน
แกงต้มไก่ก็เรียกแกงร้อนเหรอ
ร้อนนี่คือวุ้นเส้น
อ๋อ
นี่เหรอ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่
โอ้เลยเรียกแกงร้อน สวัสดีครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะพี่ๆนะ กินข้าวกันยังดูจากที่ไหนกันบ้างพูดคุยกันได้ครับผม ทำอะไรกันอยู่
สวัสดีจ้าได้รับในการครบแล้ว3 เดือนขอบคุณค่ะ
สวยไหมพี่สวยไหมถูกใจไหมครับ
วันนี้เจ๊กับหลาน นี่กับหมา หลาน ยำกับบอกขาด มา ไก่สักยัน สวัสดีค่ะ
เข้ามาแล้วช่วยแชร์น้องๆด้วยนะพี่นะให้น้องปุ้ยกับน้องใหญ่ด้วยนะครับ
ฝากไก่สักยันฝากมาแต่บ้าน อร่อย สวัสดีค่ะเห็นไหมคะเห็นค่ะ ส้มตำ ใส่กุ้งสดแล้วก็ลูกชิ้น
ใช่
ไก่ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ น้องสีมันเหมือนลง
ไอ้นั่นนะครับแสงมันจะตัดเองของปุ้ยอ่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบ จะเป็นแบบนี้รู้จักปุ้ย
จริง ไอโฟนไปตรงไหน
ใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะของปุ้ยใช่ไหมเออ
มันปรับให้เอง แต่ว่า
แต่คือแสงสุดแล้วนั่นน่ะ
ใช่มันจะ drop ลงทำไมไม่เข้าใจ
แต่แสงยังสุดอยู่เหมือนเดิมนะ
ก็งง
มันอยากรักษาดวงตาเรามันไม่รู้ว่าเราอยู่ที่จ้าง
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เปลี่ยนมุมบ้างนะคะหลังจากที่หนูหายไป2 วันไป งานไลฟ์สดมานะคะ
สวยปะเชียงคานได้ไปเที่ยวไหม
โอ้ตลาดสวยมาก
เราไปปะเราไปปะรถบ้านสิเราไปปะ ไปไลฟ์สดเราเอาของไปไลฟ์สดขายที่นั่น
มัน บรรยากาศเป็นริมโขงแล้วก็เมื่อวานร้านค้าแบบว่าเยอะมาก
คนเยอะไหมนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะยัง
เยอะ
ตอนนี้เขาเริ่มเปิดประเทศแล้วเนาะ
เขาเปิดแล้วก็เมื่อวานเป็นเหมือนกับเขาจัดงานเหมือนบอกว่าเชียงคานเปิดแล้วอะ
คือฉลองอะนะเฉลิมฉลองที่ปิดไปหลายวัน
เหมือนก็จะมีนายกอธิบดีอะไรเงี้ยมาเหมือนส่งเสริมการท่องเที่ยวอะเมื่อวานก็จะมีหนูมีพี่ใบเฟิร์นแล้วก็มีพี่โจ
ร้องเพลงเหรอเมื่อวาน
อ่ะเหมือนไปหนูไลฟ์สดในแต่หนูไลฟ์สดตอนเดียวกับพี่ที่ไลฟ์สดเลย
โปรโมท
ไลฟ์สดแล้วก็นะ พาเดินชมตลาดแล้วก็มีร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมของเขา
อ๋อเหมือนแบบไปโปรโมทการท่องเที่ยว
เหมือนบอก ใช่เหมือนแบบบอกว่าเชียงคานเปิดแล้วอะไรเงี้ย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
สวัสดีครับพี่ๆครับ
แต่บรรยากาศดี โรงแรมเต็มหมด
คนแบบไม่ได้เที่ยวมานานไง
ขนาด ทำงานเสร็จอะ จะเปิดที่พักอาบน้ำอะมันต้องออกมาอีกไกลๆอะ
เพราะว่าแถวนั้นคือ
เต็ม
คน จองเต็มหมด พี่ครับเข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะพี่นะ คืนนี้ 3 ทุ่มครับนาฬิกาครับ คืนนี้โปร999ป่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
แต่มีของรางวัลแจกแน่นอนครับ 3 ทุ่มกับนาฬิกานะครับ
สวัสดีค่ะมาเลยค่ะคุณเขา หัวคลิปก็ท่านเด็ก เริ่มขายของมาเลยนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านตอนเช้าหิว
ข้าวก่อน พูดคุยกันก่อนนะครับ